โอ้ยน้องมีตังหนูทำอะไรลูก เฮ้อ หนูเอานกมาอีกแล้วเนี่ย เมื่อวานก็ตัวเล็กกับเอาหนูตัวหนึ่งมา วันนี้ได้ตัวใหญ่มาเลยนะเนี่ย ดูสิทุกคน คาบขึ้นมาได้ยังไงบันไดฮะ ดูสิ โอ้ยแต่ลูกฉัน มันโพดมันโผแล้วนะหนูจะทำอย่างนี้อีกนะ ไม่ทำแล้วนะน้องมีตังไม่ทำแล้วนะลูก มันบาปกรรมนะเนี่ย ไปเที่ยวข้างนอกก็ไปเที่ยวเฉยๆได้ไหม ดูผลงาน ดูไว้ อย่าทำ รู้ไหม มันเป็นเวรเป็นกรรมเป็นบาปนะลูก ไม่ต้องเอามาทุกวันหรอกนกอ่ะ ปล่อยเขา ฟังไหมเนี่ย ฟังไหม แม่พูดฟังไหม ฮะ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย พูดให้ฟัง ยัง อ่ะ จะหนีอีกแล้วเนี่ย บ่นทีไรหนีทุกที ฮะ ไม่ต้องเอามาอีกแล้วนะ เอามาได้ทุกวี่ทุกวัน ปล่อยเขา มันไปแล้วทุกคน นู่นน่ะ ลงบันไดหนีไปแล้ว ดูสิ น่าสงสารมากเลยดู ไปทีไรไม่ได้หนูก็ได้นกกลับมาทุกวันเลยน้องมีตังเนี่ย จะเก่งเกินไปแล้ว ดูสิตัวใหญ่มาก โอ้ไปเอามาได้ยังไง นกก็โอ้ย มีปีกก็ไม่บินหนีเนาะ โอ้อโหสิกรรมให้น้องมีตังด้วยนะเนี่ย ตายตายตายลูกฉัน มันเก่งเกินไปแล้ว เป็นนักล่าแล้วน้องมีตังเป็นนักล่าแล้วทุกคนดูสิ น่าสงสารมากๆเลยนะ ก็อโหสิกรรมนี่เลย